เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหมอลำสาวอย่างคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้เลิกรากับทางด้านอดีตสามีอย่างคุณบิ๊กฐิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นการจบที่ไม่ค่อยสวยค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องราวของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งต้องบอกว่าทางด้านคุณแพรวพราวเนี่ยก็โดนดราม่าอย่างหนักหลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวรวมถึงค่ะเมื่อออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะคุณแพรวพราวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวค่ะโดนทัวร์ลงกลับมาอีกเป็นรอบที่สองซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณแพรวพราวค่ะจะทำอะไรเจ้าตัวก็โดนดราม่าไปหมดทุกอย่างค่ะ อีกทั้งก็ไม่รู้ค่ะว่างานนี้คุณแพรวพราวเนี่ยจะเรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่าเพราะว่าเขาค่ะโดนฟ้องร้องจากทางด้านผู้จัดงานจากเจ้าของเพจดังหลังได้มีการนำรูปของเขามาโพสต์แขวนประจานซึ่งเป็นการประจานผิดคนจนมีแฟนคลับของคุณแพรวพราวเนี่ยก็เข้าไปถล่มด่าบุคคลดังกล่าวจนทำให้เกิดความเสียหายและอับอายและเมื่อได้รับคำขอโทษจากคุณแพรวพราวค่ะเจ้าของเพจก็บอกว่ามันเป็นการขอโทษที่ไม่จริงใจและในการฟ้องร้องครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ามีการเรียกร้องค่าเสียหายด้วยเป็นจำนวนเงินและในการฟ้องร้องครั้งนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ามีการเรียกร้องค่าเสียหายด้วยเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทค่ะอีกทั้งค่ะยังมีทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตสามีของคุณแพรวพราวเนี่ยก็ได้ให้ทนายค่ะตั้งฟ้องร้องอดีตภรรยาในสามข้อหาด้วยซึ่งหนึ่งก็คือการเรียกร้องสิทธิ์ขอดูแลลูกสองก็คือเรื่องของทรัพย์สินที่จะต้องแบ่งกันหลังเลิกและสามค่ะก็คือการห้ามบุคคลอื่นนำเด็กไปสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมก่อนได้รับอนุญาตจากคนเป็นพ่อและแม่เท่านั้นและคุณบิ๊กค่ะก็ได้บอกว่าอดีตภรรยาได้มีการติดต่อมาเพื่อแจ้งให้ทราบว่าตนเองได้รับหมายศาลที่นัดให้ไปไกล่เกลี่ยแล้วโดยคุณบิ๊กค่ะก็บอกว่าคุณแพรวพราวเนี่ยไม่ได้มีท่าทีร้องขอให้ยกฟ้องหรือจะเจรจาต่อรองใดๆพูดแค่ว่าให้ทุกอย่างเนี่ยไปจบที่ชั้นศาลแล้วกันซึ่งก็ไม่รู้ค่ะว่างานนี้ทั้งคู่ค่ะจะเคลียร์กันได้หรือเรื่องราวค่ะมันจะบานปลายไปมากกว่านี้หรือไม่ก็เป็นว่าค่ะยังไงก็ตามทางเราขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์